ครับไปแลกกันต่อนะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเรื่องแผ่นพังน้ำนี่แหละครับทางด้านสทนชในจัดประชุมสรุปผลการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะตอนบนนะครับก็คือฝั่งสุราษฎร์ไฟนี่แหละครับรับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำแรงเชิงพื้นที่ครั้งที่สี่ลุ่มน้ำภาคใต้นะครับนะเมื่อไรแต่ว่า โดยเมื่อไรแต่ว่าที่โรงแรมเอสยี่สิบช่องอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับหรือสทนชได้จัดประชุมผังน้ำครั้งที่สี่เวทีที่ส่งโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อนำเสนอร่างผังน้ำฉบับล่าสุดแล้วนะครับสุดท้ายแล้วให้กับกลุ่มเป้าหมายในเขตพื้นที่ผังน้ำแล้วก็ผู้ที่สนใจรับพื้นที่เนี่ยรับทราบและก็รวมพิจารณานะครับพร้อมทั้งให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนำไปการไปสู่การจัดทำผังน้ำฉบับเสร็จสมบูรณ์ในลำดับต่อไปนะครับโดยมีนายมนกล้าพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดการประชุมมีนายบุญส้มชนพิทักษ์วงศ์รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยข้าวรวมนะครับ
ค่ะสำหรับลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะครอบคลุมสามร้อยเก้าสิบเก้าตำบลหกสิบหกอำเภอแล้วก็เก้าจังหวัดค่ะมีพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดชุมพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมทางพื้นที่บางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดตรังจังหวัดกระบี่จังหวัดระนองพังงาและก็พัทลุงค่ะรวมพื้นที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ตารางกิโลเมตรโดยในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกค่อนข้างมากค่ะถ้าเปรียบเทียบกับหลายพื้นที่ของประเทศไทยจึงเป็นพื้นที่ซึ่งเกิดปัญหาอุทกภัยอย่างต่อเนื่องกระจายในทุกพื้นที่เลยค่ะเช่นว่าลุ่มน้ำตาปีคลองพุมด้วงคลองจันดีคลองสิ้นปุนคลองอีปันคลองซอกแล้วก็คลองพะแซงเป็นต้นซึ่งลักษณะลักษณะปัญหาที่สำคัญค่ะก็คือปัญหาน้ำไหลลากดินถล่มในพื้นที่เชิงเขามีน้ำท่วมซ้ำซากในที่รับลุ่มริมลำน้ำการกัดเซาะลิ่งค่ะรวมทั้งยังประสบปัญหาภัยแล้งการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเนื่องจากว่าขาดแหล่งกักเก็บน้ำเป็นต้นจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการจัดทำแนวทางในการพัฒนาบริหารการจัดการทรัพยากรน้ำแล้วก็อนุรักษ์สภาพธรรมชาติการจัดการใช้ประโยชน์ในที่ดินในลุ่มน้ำเพื่อจะบรรเทาปัญหาต่างๆแล้วก็ทำให้การใช้ประโยชน์ทรัพยากรในพื้นที่เนี่ยมีความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับโดยจากการวิเคราะห์จะทำผังน้ำลุ่มน้ำสุราษฎร์เนี่ยนะครับนะมีพื้นที่ตั้งประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ว่าตารางกิโลเมตรครอบคลุมห้าจังหวัดสี่สิบเอ็ดอำเภอหนึ่งร้อยแปดสิบสองตำบลส่วนใหญ่อยู่ในเขตสุราษฎร์และก็นครและก็กระบี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำแนกเป็นโซนของน้ำลากเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบตารางกิโลเมตรนะครับสี่แสนห้าหมื่นวาไร่นะครับแล้วก็ครอบคลุมพื้นที่สิบสามอำเภอหกสิบเก้าตำบลส่วนใหญ่อยู่ในอำเภอพุนพินสุราษฎร์ท่าช้างเขียนท่าชัยยาพระแสงเวียงท่าท่าชนะบ้านนาเดิมและนาท่านเป็นต้นท่านรองเองเนี่ยแกก็บอกนะครับว่าการจะทำผังน้ำนี่สำคัญนะครับนะอ่าเพราะจะแก้ไขปัญหาเหมือนที่หวานะครับเดี๋ยวเราไปขวางเที่ยงของรองเลขาธิการกันเลยครับน้องยิ่งออม
มันก็คือแผนที่หรือแผนผัง ที่แสดงทิศทางการไหลของน้ำนะครับว่ามันไหลไปทางไหนนะครับเราต้องทำ ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำทั่วประเทศเพราะประเทศไทยเรามี ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำหลักนะครับเมื่อเราทำแผนผังผังน้ำเสร็จเนี่ยองค์ประกอบสำคัญของมันอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันจะกำหนดมันจะมีขอบเขตพื้นที่ทางน้ำหลากนะครับและอีกอันหนึ่งก็พื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็พื้นที่น้ำนองนะครับรวมทั้งพื้นที่ที่เราจะต้องไปบริหารจัดการ อีกส่วนที่สำคัญก็คือพื้นที่เหล่านี้เมื่อเรากำหนดแล้วนะครับเราต้องไปกำหนดนะครับการใช้ประโยชน์ที่ดิน ในเขตผังน้ำที่เราประกาศ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราทำเสร็จ เราต้องนำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อบังคับใช้ แต่ต้องเข้าใจนิดเดียวครับว่าผังน้ำเนี่ย มันเป็นชุดข้อมูลสำคัญ นะครับมันไม่ได้บังคับใคร แต่มันเป็นข้อมูลสำคัญให้ทุกคนเอาไปใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมโยธาธิการและผังเมือง ซึ่งกฎหมายผังเมืองฉบับแก้ไขปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยในมาตรา สี่ ของกฎหมายผังเมืองนะกำหนดเลยนะครับว่าต้องเอาผังน้ำไปประกอบการออกผังเมืองทุกระดับ
อันนี้เป็นเรื่องไม่นะครับเรื่องก็พังนาแม่งชาติเนี่ยก็สทนชกับน้องยอมต่อไปเนี่ยเวลาจะสร้างบ้านนะคุณจะสร้างบ้านสร้างโรงงานสร้างตึกสร้างโรงแรมหรือแม้แต่การจะสร้างถนนสร้างโรงเรียนนั่นแล้วแต่นะครับอยู่ทาธิการและพังเมืองเรือเทศบาลอบตต่างๆเนี่ยก็ต้องมาดูว่าพังน้ำพังน้ำนี่จะบังคับใช้ประกาศกฤษฎีกาในปีหกหกหกเจ็ดนะครับคือปีหน้าอย่างสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยก็ตอนนี้ครั้งที่สี่แล้วมาได้แต่ว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ต่อไปนี่ก็จะปิดประกาศตามพื้นที่ที่พังน้ำบังคับใช้เนี่ยเพื่อให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าเราอยู่ในเขตพังน้ำ
อืม ค่ะ อืม
คำพังน้ำในที่นี้มันก็เขาใช้ระยะเวลา ยี่สิบ ปีในการสำรวจว่าพื้นที่เนี่ยน้ำเคยท่วมมาถึง
อืม
น้ำเคยท่วมน้ำเคยแรงในพื้นที่เนี่ยเพื่อจะได้พอว่าเราจะไปขอยืนเทศบาลช่างบ้านเนี่ยเขาจะบอกตรงเนี้ยน้ำท่วมนะอยู่ในเขตผังน้ำนะ
อืม อืม ค่ะ
อ่าคุณยงยกบ้านแบบมีใต้ทุนแล้วได้แบบนั้นแหละเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาต่อไปครับแต่ถ้าเมื่อเรา
อ๋อ ค่ะ
ถ้าทางล่วงจากทางถนนก็บอกไม่ได้ติดเขตผังน้ำเป็นต้นนะครับนะก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะ
อืม ค่ะ